My fan.
ขณะนี้เราจะไปเดินกันท่านผู้ชม Everybody
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
And she wear amber. <laughs> Hi, handsome boy.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับกำลังข้าม ถนนครั
Hey guys, are we stopping for a break?
บ อา family จะไปเที่ยวกันนะครับ เดินใน town คิดว่าแล้วเรา ว่าจะเดินไกลหน่อยวันนี้พาแกนมา walk exercise, right? Can you talk take where we gonna go? Tell everybody.
We're going to this one place.
Uh-huh.
I don't know its name though.
<laughs> Let's see. <laughs>
No. Yes, I do. Wait, I do.
Let's see. We will we will show you guys about we gonna where we gonna go later.
I do.
And พวกเราจะพา ไปเที่ยวนะคะ เดินรอบอิตาลีค่ะท่านผู้ชม
I love you.
ทุกคนก็แพ็คพร้อมลูกสะใภ้มีเอาร่มด้วยนะท่านผู้ชม <laughs> พกร่มพกแฟนด้วย
I have my I this is my portable fan.
เอ อ
This is one I own, Grandma.
Yeah, my boy, he have fan. Look at that. ถ้าเราเราไปอยู่ตรงไหน เราไปอยู่ตรงไหนเราก็จะเปิดแฟนนะคะท่านผู้ชมเห็นไหม See, Ryan, he have his own fan. อืม Good job เพิ่นนะ Alright เราจะหันพาไปชม ก็จะมีรถบัสนะคะท่านผู้ชม มีรถบัสด้วย เขาก็จะจอดตามป้ายนะคะ
Grandma, this has three settings.
จ้ะ
I just
มีรถบัสนะคะท่านผู้ชม building
I'm only gonna use it in work, not in
building ก็สไตล์ของอิตาลีนะคะท่านผู้ชมเป็น ส่วนมากเขาจะโชว์เป็น I want to go inside. Okay, let's go. เราก็จะเข้าไปชมตึกนะคะ ตึกส่วนมากก็จะเป็นสองร้อยสามร้อยปีท่านผู้ชม เป็นตึกเก่าๆนะคะท่านผู้ชมนะ แต่สวย สวยงามสไตล์อิตาลีค่ะท่านผู้ชม จะพาชมตึกนะคะ ตึกเก่าเราก็ไม่รู้ว่าอะไรมันเป็นยังไงนะคะ เราก็อ่านไม่ค่อยออกด้วยว่า detail มันเป็นยังไง มันจะมีตรงนี้ค่ะ Excuse me ใครอ่านออกก็อ่านตรงนี้นะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าอะไรยังไง มันจะมีประวัติความเป็นมานะคะท่านผู้ชม คิดว่านะ ส่วนมากก็จะเป็นภาษาอิตาลีนั่นแหละเราอ่านไม่ออก
Anche a me, devo lanciare eh, il portafoglio, no? La moneta.
Can I see it?